หลายคนบอกอ่ะปลายท้อง
ครับ
ตอง
ตกใจ
เห็นไหมลูก
โอ้โห
คำว่าผัวเมียกันมาด้วย
ถ้าเป็นคนอื่นท้องแล้วก็ตกใจแล้วยิ่งเป็นเราเองเราก็ตกใจ <laughs> อ๋อว่าจะท้องได้ยังไงวะ
นี่แหละครับทุกคนแต่ที่นุกบอกว่า หลายหลายหลายๆคนก็อาจจะเอาไปตีความหมายผิดในคำพูดของพวกเรา
อืม
ซึ่งเรื่องที่ว่าท้องอ่ะมันน่าจะมาจากที่เราไปญี่ปุ่น
อืม
คือญี่ปุ่นพวกเราไปทำงานแล้วก็ร่วมไปกับพี่พี่ FC ทุกคนด้วย ใช่
อาจจะ
บางคนเขาว่าเราไปฮันนีมูนบ้าง
อ่า
ไปเที่ยวด้วยกันสองคนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะคิดว่าปลายมีพุงหรือเปล่า
นะครับ อ่า
แต่
อันนี้อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
แต่กินเยอะครับกินเยอะ
มันมีอยู่แล้ว
กับข่าวที่ออกมามันทำให้เรารู้สึกไงบ้างฮะ
อยู่แล้ว
แต่ตามจริงอะปายเป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องแบบนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเอารูปไปแต่งหญิงบ้างหรือว่าจะ มีข่าวแบบนี้ออกมาบ้างแต่ถ้าถามว่าเข้าใจในมุมนั้นไหมปายก็เข้าใจครับแต่ในมุมของเราเราก็มีเสียใจแล้วก็แอบนอยกับตัวเองแต่ reset ตัวเองได้อยู่ <laughs>
อย่างข่าวว่าท้องนี่มันทำให้เราดูเสียภาพลักษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เสีย self
เสีย self เสีย
เสีย
self
มันก็เสีย self คนอื่นอาจจะมองเรา
อีกแง่หนึ่ง
อยากคนที่ไม่ชอบเราแล้วอ่ะมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะเออใช่ครับ
แต่ตอนนั้นเรามีคิดไหมคะว่าเอ้ยเดี๋ยวจะต้องออกมาแก้ข่าวหรือว่าบอกให้ทุกคนรู้ไปเลยจะได้ไม่ต้องแบบ
เออคนก็จะไม่ต้องคิดไปเอง
ตอนนั้นก็คิดอยู่สักพักพอนุกเขาเห็นนุกเขาก็เลยไปโพสต์ก่อน ใช่
เหมือนเราก็มาโพสต์ต่ออีกมันมีคนโยงไปว่าใช้คำว่าผัวเมียอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็บอกว่าเออขอใช้คำนี้หน่อยแบบเออให้เกียรติกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
อ่า
ปวดหัว
ใช่
หลายประเด็น
เกลียดนิ้ว
หลายประเด็นหลายประเด็น
แฟนๆก็ออกมา
นิว
เกลียดนิ้วไม่เกลียดนิ้ว
แฟนๆก็ออกมาป้องว่าอยากจะให้เกียรติกันไม่อยากให้ใช้คำว่า
เออบางทีก็ใช้คำว่า
อืม
ใช่
นี้
ผัวเมีย
ใช่
อะไรเงี้ย
ไปเลยอย่างเงี้ยมัน
ใช่ครับ
ส่วนตัวเรามองว่ายังไงคะคู่เรา
ตอนนั้นมัน
อืม มันแรงเกินไปสำหรับคู่เราไหมคำนี้
เออ มันอาจจะ ไม่รู้ว่าอาจจะ soft สำหรับทุกคนแต่มันก็แรงสำหรับปายอยู่
อ่
ใช่
ใช่เพราะว่า
า
อย่างหนึ่งเราก็คือเป็นทอมเป็นสาวหล่ออยู่แล้วแล้วยิ่งมา
อืม
นี่คือเมียก็คือเราก็
อืม
เมียมีลูก
มีลูกพร้อมอีก
ผัว
ครบเลยครบเลย
ครบเลยใช่ครับ
และอีกคำหนึ่งที่แบบมันก็ค่อนข้างจะแบบนี้เปลี่ยนทอมให้เป็นเธออันเนี้ย
<laughs> อ่า
เออ
มัน sensitive กับ
ความรู้สึกไหมอะไร
ตัวนุกยังไงบ้าง
ก็ sensitive นะครับเพราะว่านุกกับปายอย่างที่ อยู่มาทุกวันแล้วก็พี่พี่ FC ทุกวันนี้เขารู้ว่าเรา จะเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้ไปในจุดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ไปในจุดที่เป็นผัวเป็นเมียที่จะต้องไปท้องอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
ใช่พี่ๆแต่ว่าทุกวันนี้พี่พี่ FC ก็จะเข้าใจ ในตัวพวกเราสัดส่วนใหญ่ใช่ครับ
แบบ
ยืนยันว่าเป็น fake news เนาะ
Fake news fake news
fake news เนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่า ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ครับขอบคุณครับ
ถูกเข้าใจผิดพลาดเนาะ การสื่อสารคลาดเคลื่อน
คาดเคลื่อนนิดหน่อยครับ
คาดเคลื่อนคาดเคลื่อน
พวกพี่ก็ไม่รู้จะ
ข้าไปเยอะเลยเนอะ
ใช้คำว่าอะไร
จะเลี่ยงให้ยังไง
ข้าไม่ถึง
นกนกมองกล้อง
พวกพี่ก็อ่านครบเลยใช่ไหมครับ
นกนกนก
ใช่ไงอ่านครบไงไม่รู้ว่าจะถามยังไงดีวะ
เพื่อทำอะไร
นกนก